สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าจะพาน้องๆหลานๆ มาทำความรู้จักกับอีกอาชีพหนึ่งที่มีความต้องการในแคนาดา นั่นก็คืองานรักษาความปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่า Security Guard นั่นเองค่ะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นงานง่ายๆ แต่ความจริงแล้วตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นด่านแรกในการสร้างความปลอดภัย แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของสถานที่นั้นๆ โดยตรงเลยค่ะ งานรักษาความปลอดภัยนี้เนี่ยนะคะ จะรวมถึงการตรวจตราสถานที่ การป้องกันเหตุร้าย แล้วก็การรายงานเหตุการณ์ผิดปกติ แล้วก็การให้ข้อมูลเบื้องต้นกับผู้มาติดต่อ งานนี้เนี่ยอาจจะต้องทำเป็นกะกลางวันหรือว่ากะกลางคืน แล้วก็ในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น อาคารสำนักงาน ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล สนามบิน แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆ ค่ะ สำหรับรหัสอาชีพ N O C แล้วก็ระดับทักษะ ป้าก็ขออธิบายเรื่อง N O C นี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ N O C ก็ย่อมาจาก National Occupation Classification ซึ่งเป็นระบบรหัสที่รัฐบาลแคนาดาเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อจัดหมวดหมู่อาชีพต่างๆในประเทศ โดยที่แต่ละอาชีพเนี่ยจะมีรหัสเฉพาะใช้เพื่อระบุลักษณะงานหน้าที่แล้วก็ระดับทักษะที่ต้องการค่ะ รหัส N O C มีความสำคัญโดยเฉพาะในกระบวนการยื่นขอวีซ่าถาวร ตัวย่อก็คือ พี อาร์ หรือว่าการสมัครผ่านโครงการต่างๆ อย่างเช่น PNP ที่ป้าพูดถึงอยู่เสมอนะคะ Provincial Nominee Program แล้วก็ Express Entry เพราะว่าจะต้องระบุว่าเราเนี่ยทำงานในอาชีพไหน และก็อาชีพนั้นเนี่ยตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่า น้องๆก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจจะขอ พี อาร์ หรือว่าการอยู่ถาวรเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ N O C ไหม คำตอบก็คือว่าถ้าหากผู้สมัครไม่ประสงค์จะยื่นขออาศัยถาวรในแคนาดาอย่างเช่นแค่ต้องการทำงานชั่วคราวด้วย Work Permit หรือว่ามองหานายจ้างที่ออก Visa Sponsorship หรือว่ามี แอล เอ็ม ไอ เอ Labor Market Impact Assessment ให้ก็ยังไม่จำเป็นต้องอ้างอิงรหัส N O C โดยตรงในขั้นตอนแรก แต่ว่าในทางปฏิบัติ นายจ้างหรือว่าเอเจนซี่ในแคนาดาหลายแห่งก็ยังใช้อ้างอิงรหัส N O C เพื่อที่จะกำหนดหน้าที่งานและค่าจ้างที่เป็นธรรมตามกฎหมายแรงงานนะคะ เอาละค่ะ รู้จักกับ NOC กันแล้วนะคะ ก็กลับมาที่งานรักษาความปลอดภัยกันค่ะ รหัสอาชีพนี้ NOC สองศูนย์สองหนึ่ง หกสี่สี่หนึ่งศูนย์ อยู่ระดับทักษะ Tier โฟร์ ซึ่งก็อยู่ในกลุ่ม Low Skilled ก็คือทักษะหน้าที่ไม่สูง แต่มีหน้าที่เฉพาะทางนะคะ คำถามต่อมาค่ะ ถามว่างาน Security Guard เนี่ยขอ PNP ได้ไหม คำตอบก็คือว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดที่ขาดแคลนแรงงานอย่างเช่น Alberta Rural Renewal Stream Saskatchewan Hard to Fill Skills Pilot Nova Scotia Occupations in Demand Manitoba Employer Driven Stream Ontario Regional Immigration Pilot ถ้าหากทำในเมืองเล็ก แต่ว่าต้องมีนายจ้างในพื้นที่ที่ได้รับอนุมัติให้จ้างแรงงานต่างชาติ นั่นก็หมายความว่าเราสมัครงานด้วยการได้รับ แอล เอ็ม ไอ เอ ค่ะ เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเราใช่ไหมคะ ระดับภาษา CLB ที่แนะนำ แม้ว่าจะเป็นงาน Tier โฟร์ แต่เพราะเป็นด่านหน้าที่ต้องพูดคุยกับคนแปลกหน้า อู้กำเมืองแทนภาษาปากีสก็บ่จ้าง แหล่งตายแทนภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ เว้าภาษาอีสาน เว้าภาษาลาวแทนภาษาอังกฤษก็บ่มีผู้ใดหูเรื่องเด้อ ป้าจึงขอแนะนำให้มีภาษาอังกฤษระดับ ซี แอล บี โฟร์ ขึ้นไป เทียบกับ ไอ เอลส์ ก็ประมาณว่าฟังเข้าใจ listening สี่จุดห้า คะแนน อ่านเข้าใจ reading สามจุดห้า คะแนน เขียนถูกไวยากรณ์ writing สี่ คะแนน และพูดรู้เรื่อง speaking สี่ คะแนนค่ะ ถ้าหากว่าเราพูดได้ระดับ ซี แอล บี ไฟว์ หรือว่า ซี แอล บี ซิกซ์ ขึ้นไป ก็ยิ่งมีโอกาสได้งานดีขึ้น สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่หรือว่าแขกได้ดี และแน่นอนเงินก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
Yeah!
เอาละเนาะ เอาแค่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสอบภาษาอังกฤษให้ได้ระดับ ซี แอล บี โฟร์ ซี แอล บี สี่ โดยสอบภาษาอังกฤษ ไอ เอลส์ General Training ได้ที่ British Council หรือว่า IDP ซึ่งจัดสอบได้ทั่วประเทศนะคะ สอบแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปเทียบมาตรฐานของแคนาดาในเว็บไซต์ของ ซี แอล บี Canadian Language Benchmark นะคะ เว็บไซต์ของ British Council และก็ IDP เนี่ยตามนี้เลยนะคะ ป้าจะแปะเอาไว้ให้ในรายละเอียดใต้คลิปค่ะ British Council ตามนี้นะคะ แล้วก็ IDP ตามนี้เลยค่ะ มาถึงเรื่องรายได้ของอาชีพ Security Guard ในแคนาดา รายได้เฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบห้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง เฉลี่ยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ไปจนถึง สามพันแปดร้อย เหรียญต่อเดือนก่อนหักภาษีนะคะ ถ้าหากว่าทำเป็นกะกลางคืนหรือว่าวันหยุดก็อาจจะได้ค่าล่วงเวลาที่เรียกว่า overtime หรือว่า shift premium เพิ่มอีกค่ะ ส่วนรายได้ในแต่ละจังหวัดสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ป้าก็ค้นมาให้แล้วนะคะ โดยประมาณก็เป็นอย่างนี้ค่ะ Alberta และ British Columbia อยู่ที่ สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบสาม เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง Ontario อยู่ที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง Nova Scotia แล้วก็ Manitoba อยู่ที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง แล้วก็ Saskatchewan อยู่ที่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบ เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมงค่ะ คุณสมบัติพื้นฐานก็อย่างเช่น จบม หก หรือว่าเทียบเท่า มีใบอนุญาตเป็น Security Guard สามารถอบรมเพื่อสอบหลังจากได้ Work Permit ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่มีประวัติอาชญากรรม ซึ่งก็ต้องมีใบรับรองจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย เรื่องนี้ป้าขอขยายความค่ะ เอกสารนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ใบรับรองการไม่มีประวัติอาชญากรรม ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Police Clearance Certificate หรือว่า Criminal Record Check เราสามารถยื่นขอได้ที่ศูนย์บริการออกหนังสือรับรองประวัติอาชญากรรม สำนักงานตรวจสอบประวัติอาชญากรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ถนนสี่แยกอรุณอมรินทร์กรุงเทพนะคะ หรือว่ายื่นออนไลน์ที่เว็บไซต์นี้นะคะ พี ซี เอ เซ็นเตอร์ ดอท เอส บี โพลีส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ มาต่อกันที่คุณสมบัติอื่นกันนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานด้านความปลอดภัยก็จะได้เปรียบ และก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีพอควร ก็คือสามารถที่จะเข้าใจคำสั่งได้ และก็สามารถที่จะแจ้งเหตุได้ค่ะ
Base, this is North Gate. Suspicious person loitering near exit B. Over.
ข้อดีของงาน Security Guard ก็คือเป็นงานที่มีความต้องการสูง โดยเฉพาะในเมืองเล็ก หรือว่าสถานที่ที่ถือเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าตั้งใจทำงานก็มีโอกาสเติบโตเป็น Supervisor หรือว่า Team Leader หลายจังหวัดให้โอกาสในการยื่นขอ พี อาร์ ได้ภายใต้ PNP ด้วยค่ะ ข้อควรรู้เพิ่มเติมนะคะ งานนี้เนี่ยบางตำแหน่งอาจต้องทำงานกลางแจ้ง แล้วก็เผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ด้วย
Roger that.
ต้องมีวินัยสูง มีความอดทน และก็สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างสุภาพ และ
Affirmative.
เราต้องอย่าลืมว่าแคนาดาเนี่ยมีคนหลายเชื้อชาติ เราต้องสื่อสารภาษากลางคือภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างน้อยนะคะ ส่วนเรื่องนี้ก็สำคัญค่ะ
Copy that.
หลายจังหวัดอย่างเช่น Ontario Alberta British Columbia เราต้องสอบใบอนุญาต Security Guard License หลังจากเข้าประเทศด้วยค่ะ เอาละถ้าหากสนใจอาชีพนี้ควรเริ่มต้นยังไง อย่างแรกก็ต้องหางานกับนายจ้างที่ได้รับ แอล เอ็ม ไอ เอ หรือว่าเข้าร่วม PNP นะคะ จากนั้นก็เตรียม resume แบบแคนาดาให้ดีก็คือ เอ สี่ หน้าเดียวเลยนะคะ โดยเน้นที่ประสบการณ์ความปลอดภัย ถ้าหากว่ามีประสบการณ์ในไทยอย่างเช่นเป็นรปภ รปภสนามบิน รปภโรงงาน ก็เขียนให้ชัดเจน พร้อมหน้าที่และความรับผิดชอบเลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมสอบ ไอ เอล ท์ ให้ได้ ซี แอล บี โฟร์ ซี แอล บี สี่ ขึ้นไปนะคะ และท้ายสุดก็ติดต่อเอเจนซี่จัดหางานที่เชื่อถือได้ แต่อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่น Global Hire Work Global Canada หรือว่า Canadim ส่วนที่ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือ Indeed เดี๋ยวนี้โหลดแอปลงมือถือก็ได้ค่ะ ถ้าค้นงานเดิมบ่อยๆ Indeed ก็จะส่งข้อมูลมาเตือนเราได้ด้วยว่ามีงานที่เราค้นหาเข้ามาใหม่ด้วยค่ะ อาชีพ Security Guard หรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในแคนาดาเนี้ย แม้จะไม่ใช่งานที่ต้องใช้วุฒิสูง แต่ก็มีความรับผิดชอบและความน่าเชื่อถือสูงมากค่ะ ถ้าหากน้องๆหลานๆมีความตั้งใจแล้วก็ฝึกภาษาให้ดี โอกาสที่จะได้ทำงานและก็ขอ พี อาร์ ในอนาคตก็อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าหากว่าชอบเนื้อหานี้ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็กดตาม Isaan Inter เพื่อรอรับสาระประโยชน์ใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย